ติดอยู่ที่เพื่อไทยแล้วนะคะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะคุณจามนค่ะอ้เอาใจช่วยค่ะโอ๋อเราก็ทำเต็มที่นะคะอันนี้ก็ยังอนต้องเป็น พี่น้องประชาชนแล้วล่ะให้ออกมาใช้สิทธิใช้เสียงกันแล้วก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนเลยค่ะพรคเพื่อไทยเดินหน้าเต็มที่แน่นอนกับวันที่เหลือเนี่ยเราก็ต้องหาเสียงกันเต็มที่ค่ะ้น เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่ที่มาแบบว่าไม่ได้ดูผ่านทีวีเนาะมาเองเลยก,ก็ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นแทนผู้สมัครทุกคนว่าจะได้เบอร์อะไรกันบ้างนะคะแล้วก็ตื่นเต้นกับ process ทั้งหมดแล้วก็ตื่นเต้นก็ค่ะเมื่อกี้มานักข่าวเบียดกันมากตื่นเต้นแทนรุนๆนพี่นักข่าวอย่าเพิ่งล้มกันนะ <c oughs> ยังเหลืออีกหลายวันเราต้องสู้อะไรนะคะ ประเทศนี้เราคาดหวังสักกี่เ้าที่ครับเรื่องของลานการและสไลด์เนี่ยเป้าหมายเป็นเหมือนเดิมเป้าหมายก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะเป็นเหมือนเดิมแล้วเราก็ต้องสู้เต็มที่เพื่อให้ถึงเป้าหมายนั้นน่ะนะคะแล้วก็ทุกๆคนก็ทําหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะตอนนี้ครับครับ กับกระแสของพ่อไทยตอนนี้หลายๆโพลค่อนข้างที่จะดีขึ้นค่ะนี่ทาให้เราเนี่ยใจเชืญขึ้น่ไหมครับต้องต้องขอบพระคุณอย่างมากๆนะคะสําหรับโพลเป็นกําลังใจให้พักเพื่อไทยแล้วก็ตัวผู้สมัครทุกๆคนนะคะทีมบริหารด้วยแล้วก็แต่ว่าพักเพื่อไทยก็ไม่ประมาทค่ะเพราะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเดินหน้าต่อทุกๆวันมีความหมายทุกๆวันมีค่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทําอะไรได้เราทเต็มที่แน่นอนค่ะเพื่อที่จะได้กลับมายืนเคียงข้างประชาชนอีกครั้งเพื่อที่จะได้รับใช้ประชาชนอีีกครัั้้งวนน ไในการหาเสียงมานน้อยแค่ไหนโอมปัจจัยใหญ่เลยค่ะเพราะว่าพอเราได้เบอร์แล้วเราก็จะได้สื่อสารกับพี่น้องประชาชนต่อนะคะว่าถ้าสนใจเห็นด้วยกับนโยบายพระเพื่อไทยชอบโดยตัว,ตว,ตวผู้สมัครสสของเราเนี่ยก็ต้องต้องคือทั้งบัตรทั้งอะไรมันค่อนข้างยากนิดนึงอ่ะต้องให้ต้องให้พี่น้องประชาชนเนี่ยให้ความร่วมมือกันเยอะๆในการที่ศึกษาบาัตรศึกษาพัก อะไรอย่างเงี้ยค่ะเองเองก็ดูแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะทําให้มันง่ายกว่านี้หน่อยเนาะเพื่อจะได้ให้ทุกคนได้มีสิทธิ์ออกมาใช้ใช้สิทธิ์ใช้เสียงแบบไม่ต้องกังวลใจอ่ะได้เลือกคนที่เราชอบได้เลือกพัคที่เราชอบแบบไม่กังวลใจอย่างเงี้ยค่ะมีเบอร์เด้ไหมคะอย่างเป็นหนึ่งหลักสองหลักเนี่ยะออได้หมดค่ะได้ทุกหลักเพราะว่าตั้งใจทํางานเหมือนกันทุกเบอร์ค่ะคือเบอโชคหมายเลขไหนที่แบบจะนําโชคนำเบอร์นําโชคเนี่ยเหรอคะ อ๋อได้ทุกเบอร์อ่ะมีเบอร์ดำโชคกันไหมคะได้ทุกเบอร์เนาะเพราะทุกเบอร์เราก็ทำงานเต็มที่เหมือนกันหมดอะค่ะก็ก็ขอแค่พี่น้องประชาชนจำเบอร์ของพวกเราได้ก็โอเคแล้วค่ะเบอร์เขตกับเบอร์ภาคก็ต่างกันอยู่ใช่ค่ะมันต้องต่างกันใช่ไหมคะค่ะแล้วก็สมัครการันมือนกันสมัครสซเชียลมาชียร์ชื่อมงกุฎนี้นะคะหือว่าเป็นคนที่มีกับคุณเชียร์ที่เป็นีเด็ดไม่ไม่ได้ลงมาเชียร์ชื่อนีค่ะใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ตั้งใจที่ว่า เราก็อยู่ในฝ่ายของบริหารนะคะนิติบัญญัติที่เขาทําอย่างเชี่ยวชาญกันมาเนี่ยเพราะว่ายัางไงถ้าได้รับใช้พี่น้องประชาชนเนี่ยในฝ่ายของนิติบัญญัติเองก็ต้องก็ต้องทำเต็มที่มากๆากนะคะแล้วก็ให้คนที่เขามีความเชี่ยวชาญตรงนั้นได้ทําตรงนั้นต่อไปของเราก็ตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะอยู่ในฝ่ายของบริหารนะคะพระเดชประวิทย์ประ,ประกาศว่าลงบัญชีรายชื่อเ,เป็นคันดิเดตน,นะคะมองว่าเป็นความกังาลประชาธิปไตยอะ่ะมันจะทำให้เกิดการเปลียนแทลงกับพรรคอ่น ของของพลประวิทธิ์ลงลงค่ะค่ะอิงว่าแต่ละพักก็มีแนวทางของตัวเองนะคะว่าว่าจะเดินยังไงต่อ <c oughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่เหมือนกันพักเรากับพักเขาก็คนละพักกันเพราะฉะนั้นก็เดินหน้าตามสิ่งที่เราตั้งใจไว้ค่ะอย่างเต็มที่ใช่ไหนในแนวทางประชาธิปไตยของเพื่อไทยแน่นอนค่ะแน่นอนตอนนี้ทุก<น>คนก็รุนว่าแคนดิเดตที่ จะเปิดตัววันที่5นี่คืออยู่ในบริเวณนี้จะต้องมีกันบอกใบ้แบบนั้นใช่ไหมเพราะว่าวันที่ล้5แล้วคนที่3ที่จะมานั่งคดีเด่นของพระเทไทยเนี่ยจะเป็นบุคคลไหนเพราะว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะทั้ง3คนทํางานด้วยกันแน่นอนอย่างที่บอกว่าเลิกเลอกเลิกเลิกพักเนี่ยเลิกหนึ่งได้3นะคือไม่ไม่ไม่มีใครไปไหนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทําหน้าที่ตามที่เราถนัดแล้วก็คิดว่าประชาชนได้ประโยชน์สูงสุดเพราะฉะนั้นเนี่ยสามคนจะเป็นใครก็ตาม เต็มที่ไม่ต้องห่วงเลยถ้าดูจากโพลหลายๆโพลเนี่ยเป็นชื่อของคุณองิงที่มาอันดับหนึ่งแตว่าถ้าเกิดว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากนี้คุณอุงอิงไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งไม่ได้เป็นค c a n เ i d เบอร์หนึ่งของพรรคเนี่ยเชื่อว่ามันจะส่งผลต่อความนิยมของพรรคเพื่อไทยอิงว่าแกนหลักของพรรคเพื่อไทยคือพรรคเพื่อไทยนะคะไม่ใช่ตัวอิงหรือว่าตัวเฮเด d คนอื่นอิงว่าที่ทุกวันนี้เนี่ยอย่างดูคะแนนของพรรคเนี่ยคะแนนของพรรคก็นำตัวอิงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอิงเชื่อว่าประชาชนเชื่อในนโยบายของพรร และนนั้นก็คือจุดแข็งของเราค่ะ,ค,ะคิดว่ามีผลสะท้อนนะคะท,ที่สอกอได,ได้ได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของสอสเนี่ยเร,เราก็มีความมั่นใจแล้วกันแล้วก็มีกําลังใจที่ดีเนาะแล้วก็ทีมงานก็ออกลงพื้นที่ตลอดนะคะเวลาอิงไม่ช่วยหาเสียงอิงก,ก็จะทราบเลยเพราะว่าชาวบ้านก็จะรักชาวบ้านก็จะตอบรับดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าเรามีลุ้นค่ะมีลุ้นก็มีกำลังใจที่ดี อะไรนะ,อะนโอ้ยอยู่หวังอย่างนั้นนะคะช่วยกันเลือกด้วยนะคะขอบคุณนะคะอันนี้ก็เป็นความรู้สึกนะครับของคุณลุงอิงนะครับแพรทองทานชินวัตรคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะครับวันนี้เพื่อไทยไม่เอนนำโชคนะครับเพื่อไทยบอกว่าได้เบอร์อะไรก็ทำงานเหมือนกันนะครับ